ดี บี eFootball
สนับสนุนโดยชยันเกมมิ่งเติมเกม eFootball Mobile ถูกกว่าเติมเองรวดเร็วทันใจ ผู้ติดตามรวมมากกว่า เจ็ดหมื่น คน ครบเครื่องเรื่อง eFootball ระวังตัวปลอมด้วยนะครับ เพจจริงกดใต้คลิปเด้อ
กราบสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง ดี บี eFootball นะครับผม ในวันนี้นะครับจะเป็นคู่ชิงชนะเลิศรับซีซั่น Full Color สโมสรบวกกับทีมชาตินะครับกฎเกณฑ์ในซีซั่นนี้นะครับจัดทีมยังไงก็ได้ใช้นักเตะการ์ดไหนก็ได้ครับขอแค่เคยเล่นให้กับสโมสรนั้นๆแล้วก็ทีมชาตินั้นๆนะครับผม โดยคู่ชิงในวันนี้นะครับจะเป็นคุณเฟิร์สจากคลับ เอ็น จี ยู ครับเล่นเรอัลมาดริดจะเจอคุณปอนคันโตนาโลครับจากคลับซีกุมารเล่นบาร์เซโลนาแล้วครับเป็นเอลกลาซิโก้ครับคู่นี้เดี๋ยวเรามาดู head to head ของทั้งสองคนกันก่อนนะครับเริ่มที่ทางฝั่งคุณปอนะผมคันโตนารวยจากคลับซีกุมาร เข้าชิงหกครั้งนะครับได้แชมป์สี่ครั้งแล้วก็รองแชมป์อีกสองครั้งครับ top rank อันดับยี่สิบสี่ครับในรายการ ดี บี ส่วนฝั่งคุณเฟิร์สครับจากคลับ เอ็น จี ยู เข้าชิงสามครั้งได้แชมป์สองครั้งแล้วก็รองแชมป์อีกหนึ่งครั้งครับ top rank สามสิบเก้าแล้วครับเป็นทางด้านคุณปอนที่ดูดีกว่าเล็กน้อยแล้วครับเอาละครับคู่ชิงคู่นี้ full team เรอัลมาดริดเจอกับบาร์เซโลนาครับเอลกลาซิโก้คุณปอนคันโตนารวย pro player จากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะต้องเจอกับ next gen อย่างคุณเฟิร์สจากคลับ เอ็น จี ยู ครับเดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะคว้าแชมป์ในซีซั่นนี้ไปครองได้สำเร็จเดี๋ยวไปรับชมพร้อมๆกันครับผมโอเคครับเดี๋ยวมาดูแล้วมาเตะเรอัลมาดริดของคุณเฟิร์สกันก่อนนะครับมาในแผน สี่ สอง หนึ่ง สาม long ball counter ครับผู้รักษาประตูครับอีเก้คาซิยาสคู่เซนเตอร์ครับรูดิเกอร์ยืนคู่กับคันนาวาโรด้านซ้ายจะเป็นเมนดี้ด้านขวาจะเป็นบาลเบเด้นะครับกลางรับจะใช้เป็นเจอร์เมนี่แล้วก็กลางด้านซ้ายจะเป็นเบลลิงแฮมส่วนวินิซุสนะจะยืนเป็นปีกซ้ายแล้วก็สามหน้าเป้าครับผมริคาโดยืนตรงกลางเป็นหน้าต่ำ false nine คู่หน้าจะเป็นพุทกัตยืนคู่กับคีเลียนเอ็มบัปเป้นะครับผม ส่วนฝั่งคุณปอนคันโตน่ารวยนะครับ full team บาร์เซโลนามาในแผน ห้า สอง สาม long ball counter ครับหลังห้าทานรก ผู้รักษาประตูครับเทอร์สเตเกนสามเซนเตอร์ครับเนต้าอาราโคแล้วก็ตูรามด้านขวานะครับจะเป็นคันเซโลด้านซ้ายจะเป็นจอร์ดี้อาบา ส่วนตรงกลางสองคนนะครับจะเป็นตำนานอย่างเอ็ดมิสันยืนคู่กับเฟรงกี้เดยองและสามหน้าเป้านะครับโรมาริโอด้านซ้ายตรงกลางจะเป็นยวนครับตั้งเป็นหน้าต่ำ false nine และด้านขวาจะเป็นหลุยส์ซัวเรสนะครับผม สวัสดีครับ ดี บี ขอนำท่านผู้ชมมารับชมคู่ชิงชนะเลิศครับซีซั่น Full Color สโมสรและทีมชาติเป็นคุณปอนคันโตน่ารวยครับเล่นบาร์เซโลนาจะเจอคุณเฟิร์สครับเล่นเรอัลมาดริด เกมเริ่มว่าผมจะเป็นเรอัลมาดริดครับได้เคลียร์ก่อนจะบุกจากซ้ายไปขวามาในชุดเก่งสีขาวชุดเหย้าส่วนคุณปอนคันโตน่ารวยจะบุกจากขวาไปซ้ายมาในชุดสีดำชุดเยือนของบาร์เซโลนานะครับ เอาละครับแปดนาทีครับในนัดชิงชนะเลิศมาดูกันว่าใครจะคว้าแชมป์ไปครองได้สำเร็จทางด้านคุณปอนเนี่ยเคยได้แชมป์มาแล้วสี่สมัยครับส่วนคุณเฟิร์สครับสองสมัย ทางด้านคุณปอนเนี่ยดูดีกว่าเล็กน้อยแล้วครับ เอาครับมาดูเกมในสนามนะครับผมลุยส์ ซัวเรส เป็น play ของคุณปอนคันโตน่ารวยครับ ดีกีเนี่ยรู้จักกันเป็นอย่างดีครับทางด้านคุณปอนแล้วก็คุณเฟิร์สเนี่ยก็มีดีกีเช่นกันครับไปถึงรอบชิงคัด Next Gen ของโปรลีกแล้วครับปีที่แล้วเนาะ เอาละครับงานออกมาเบลลิงแฮมตามมาเก็บครับ เป็น play ของเลอัลมาดริดครับเลือดราชัน บาเบเด งัดยาวๆขึ้นหน้ามาเก็บได้ไหมครับเก็บได้ด้วยครับเอาละครับได้ double touch ใส่ซ้ายลูกนี้เรียบยังอยู่โอ้โห ปุสกัส Award แล้วครับเจ้าของรางวัล ได้ double touch ยิงไปลูกนี้แต่ว่ายังเป็น super save ดูครับโยก double touch สวยแล้วครับแต่ว่ายังเป็น super save ของมาร์คอังเดเทอร์สเตเกนครับลูกนี้ ได้สะใจไปก่อนแล้วครับ เป็นลูกเตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับของคุณเฟิร์สจะเล่นเข้ามาหรือจะมีลูกสูตร ลิกาโดกาก้า เอาละครับลองวาดโค้งๆด้วยเท้าขวาเข้ามาลูกนี้ไม่ได้ขึ้นโมงครับแถวสองบาเบเด้เก็บได้จะมี stunning หรือเปล่ายังไม่ยิงวินิซุสเอาละครับได้เจาะได้โยกปั่นโค้งลูกนี้ติดบล็อกก็โอ้โห โอกาสยิงสองครั้งติดต่อครับแต่ว่ายังรับหนึ่งไม่ได้ ดูครับลูกนี้โยกแล้วก็โอ้โหปั่นแต่ว่าไปติดหลังซะก่อนครับเป็นลูกเตะมุมอีกครั้งหนึ่ง เอาละครับในช่วงต้นเกมก็เป็นทางด้านคุณเฟิร์สครับที่ดูดีกว่า บุกโหมคุณปอนอยู่ฝั่งเดียวเลยครับตอนนี้ เตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับโดยริกาโดกาก้า วาดโค้งๆเข้ามายังไม่ได้ขึ้นโมงครับ แถวสอง วินิซุสจ่ายออกมา จะ run and chip หรือเปล่าเอาละครับนั่นแหละครับตามสูตรแต่ลูกนี้โอ้โหล้ำหน้าไปก่อนครับแม่น่าเสียดายมาก แม่ทำให้ล้ำหน้าเนี่ยบอกเลยว่าได้ใส่สกอร์แน่ครับ นี่แหละครับยกช้าไปหน่อยครับ ครับตั้งเตะขึ้นมาของคุณปอนคันโตน่ารวย เธอเตะเกนครับผมจะตั้งเตะขึ้นมา เตะลูกนี้เก็บเอาครับเตะไม่ดีเท่าไหร่เป็นคุณเฟิร์สเก็บได้แต่คุณปอนก็เอาคืนกลับมาครับ ซ้ายมาที่จอร์ดี้อัลบาฟ ขนาดออกมาโรมาริโอ จอร์ดี้อัลบาอีกครั้งหนึ่ง เล่นกันสั้นๆครับแฟรงกี้เดยองยัดมาหน้าเป้าแล้วครับลูกนี้โอ้โหจะยัดให้หลุยส์โซเลสแต่ว่าหลุยส์โซเลสเนี่ยไปยืนด้านหลังคอฟทำให้ไม่ได้บอล ส่วนคุณเฟิร์สจะได้สวนแล้วครับแบบนี้ลิกาโดกาก้ามาคนเดียวจ่ายออกมาพุทธกัดได้ใส่สายเรียบยังอยู่โอ้โหแต่ว่าก็ล้ำหน้าไปก่อนครับ แม่โอกาสถือว่าใกล้เคียงมากๆครับ ดูว่า จ่ายช้าไปแค่นิดเดียวเท่านั้นแหละครับ โอ้โหโอกาสครั้งที่สี่ของคุณเฟิร์สครับแต่ว่ายังนับหนึ่งไม่ได้ ส่วนทางด้านคุณปอนเนี่ยสิบห้านาทีผ่านยังไม่มีโอกาสยิงเลยครับตอนนี้ เอาละครับไม่แน่ไม่นอนแล้วครับคู่ชิงคู่นี้ เตะยาวขึ้นหน้ามาเก็บบอลไม่ได้ครับสำหรับคุณปอน มาอีกครั้งหนึ่งหลุยส์ ซัวเรสเก็บได้หรือเปล่าลูกนี้มงชงอยู่กับสนามเอาครับฝั่งคุณปอนเก็บได้เอ็ดมิสัน จ่ายออกมาโรมาริโอ ด้านซ้ายเมเติมไปแล้วแต่ยังไม่ส่งตอกส้นกลับมาเอาละครับตามสูตรมาที่โรมาริโอได้ตวัดตามน้ำแล้วก็เรียบลอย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 โอ้โห หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับที่คุณปอนขึ้นนำไปก่อนจากโอกาสยิงครั้งแรกในเกมนี้เลยครับ โอ้โห โอกาสแรกก็จัดไปเลยครับหนึ่งเม็ด แม่คุณเฟิร์สครับยิงอยู่สี่ครั้งครับแต่ว่ายังนับหนึ่งไม่ได้สุดท้ายโดนคุณปอนแล้วครับยิงขึ้นนำไปก่อน ดูครับลูกนี้ตามสูตรครับ run and chip แล้วก็โอ้โหเอาบอลลงตวัดตามน้ำแบบแสกหน้าไปเลยครับสุดคม โอ้โหสุดจริงๆครับเพลนี้ ดูครับตอกส้นมาแล้วก็งัด run and chip แล้วครับมีพื้นที่ด้วยครับได้เลือกครับลูกนี้ ตวัดแล้วก็โอ้โหคมซะด้วยครับแสกหน้าผู้รักษาประตูเข้าไป เอาละครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับที่คุณปอนจากขับสี่กุมารครับหรือว่าคันโตน่ารวยขึ้นนำไปก่อน โอ้โหคุณเฟิร์สครับ มาดูกันว่าจะตีเสมอได้หรือไม่ครับเบลลิงแฮม ยัดออกมาลูกนี้ปั๊มมาไม่ดีเท่าไหร่ครับ ฝั่งคุณปอนงัดออกมา เสียบอลไปเหมือนกันครับลูกนี้วินิซุสโดนเบียดอยู่แล้วก็เอ็ดมิสันเบียดไปได้จะเป็นคุณปอนได้สวนแล้วครับ quick counter เจ้าคันเซโลเปลี่ยนออกซ้ายเอาละครับแม่นซะด้วยมาที่จอร์ดี้บาวนหนึ่งจังหวะกลับมาแฟรงกี้เดยองยัดออกมานะครับเล่นกันสั้นๆได้โยก double touch ไหลช่องออกมาโลมาริโอโอ้โห สุดๆครับเพลงนี้ของคุณปอนคันโตน่ารวยโอ้โห สองประตูของโรมาริโอแล้วครับแล้วก็สองประตูของคุณปอนด้วยครับโอ้โหในเกมนี้ เดี๋ยวดูครับวนซ้ายวนขวาจ่ายออกมา เล่นกันสั้นๆโยก double touch แล้วก็โอ้โหไหลช่องนั้นแล้วครับมีช่องเดียวแม่ double touch ส่งแล้วก็ยิงเลยครับโอ้โห ดูครับ double touch แล้วก็ไหลตัดหลังลูดิเกอร์มาครับลงตัวไปด้วยลูกนี้ สุดท้ายก็เป็นโรมาริโอแล้วครับคนดีคนเดิมบวกประตูที่สองให้กับตัวเองในเกมนี้ไป ยี่สิบเก้านาทีผ่านครับคุณปอนนับสองมาแล้วตอนนี้ คุณเฟิร์สครับจะเป็นงานหนักถึงหนักมากแล้วครับมาดูกันว่าจะกลับมาได้หรือไม่ แต่ลูกนี้ก็เกิดอะไรขึ้นครับโดนจับล้ำหน้าไปก่อนครับ ทางด้านคุณเฟิร์สนะ เอาครับมีการหยุดแล้วครับสำหรับคุณเฟิร์สมีอะไรผิดแปลกไปหรือเปล่าครับ มีการสลับนักเตะครับ วินิซุสเนี่ยไปเล่นหน้าต่ำแล้วก็เอากาก้าเนี่ยมาเล่นเป็นกลางรุกแทนนะครับ โอเคครับกลับมาชมกันต่อครับ เตะเอายาวขึ้นหน้ามา เก็บได้ไหมครับเอมิสันเก็บจังหวะสองได้แต่ลูกนี้รอบอลเอายังถึงครับเจ้าคันเซโลโยกมาสวยมาที่ยวนครับไปแล้วครับลูกนี้ลูกหูติดเซฟยังเป็น super save ครับ ยังนับสามไม่ได้ คุณเฟิร์สตวัดออกมาไม่ดีเท่าไหร่ครับฝืนใจไปหน่อยแต่เป็นจังหวะที่ต้องแก้แล้วครับลูกนี้ มาตอบลุยโซเลสเบิ้ลออกมาโยฮันครับเรียบยังอยู่โอ้โหติดเซฟอีกแล้ว ติโบคูตัวครับยังโชว์ความยอดเยี่ยมได้ในเกมนี้ แม่ดูครับไหลช่องมาโอ้โหเน้นๆแล้วครับแต่ว่ายังพุ่งปัดได้แบบปลายมือครับลูกนี้ โอ้โหโอ้ไม่ใช่ติโบคูตัวนะเป็นอีเก้คาซิยาสแหละครับต้องขออภัยด้วยครับผม โอ้โห มีการหยุดอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับคุณปอนคันโตน่ารวย โอ้โหผัดกันแก้แล้วครับ คุณเฟิร์สเนี่ยแก้ไปแล้วส่วนคุณปอนครับขอแก้บ้างครับถึงจะนำอยู่ สองศูนย์ ก็ตามครับ เอาครับเสร็จเรียบร้อยครับผม โยนครับครับทางด้านคุณปอนคันโตน่ารวย จะเปิดเข้ามาลุ้นประตูที่สามได้หรือไม่ครับลูกนี้ เอาละครับวาดโค้งๆเข้ามามาที่อาเราโคที่เซฟอีกแล้วโอ้โห แม่ super save จัดครับเกมนี้อีเก้คาซิยาส เอาละครับคุณเฟิร์สจะได้สวนวางยาวมาสวยลูกนี้แม่นซะด้วยมาที่เบลลิงแฮมไหลช่องขนานมาที่เอโต้ไปสุดเส้นแล้วครับดึงหนึ่งจังหวะมาที่กาก้าโอ้โหกะจะให้กาก้าแต่ว่าไม่ได้ ทางด้านคุณเฟิร์สเนี่ยมีเปลี่ยนเอโต้ลงมาด้วยเนาะ เอาละครับโยก double touch มุดไปสวยโอ้โหด่านสองไม่ได้ครับแม่โยกมาแล้วจังหวะแรก จังหวะแรกเนี่ยคือโยกมาสวยมากครับแต่ว่าด่านสองเนี่ยไม่ผ่านเนาะ ไปกันต่อมงชงมาพุทกัด เอโต้ลานแอนชิปติดบล็อกนิดหน่อยจะเป็นเกม quick counter ของคุณปอนคันโตน่ารวยมาแล้วครับลูกนี้ ด้านซ้ายมีเติมมาแล้วแต่เรื่องมาตรงกลางเล่นกับลุยโซเลสยกลานแอนชิปมาลูกนี้แหมไม่ได้ครับ ใกล้จะหมดเวลาในช่วงครึ่งแรกแล้วครับเพลินมากครับสำหรับคู่นี้
There will be three minutes added time.
โรมาริโอม งชงมา ทด three minute time สามนาทีต่อจากนี้ไปจะมีประตูเกิดขึ้นอีกหรือไม่ได้ของ double touch ลูกนี้บอลหลุดเท้าไปคุณเฟิร์สงัดออกมาก่อนเก็บได้หรือเปล่าเอาละครับบอลมาเข้าทางจะตีไข่แตกได้หรือเปล่าในช่วงท้ายครึ่งแรกไหลขนานช่องมาลูกนี้โอ้โหยังไม่ได้เหมือนกัน แล้วก็หมดเวลาเลยครับสี่สิบห้านาทีเป็นคุณปอนคันโตน่าเลยครับที่ออกนำอยู่สองประตูต่อศูนย์โดยโอกาสยิงห้าครั้งครับครองบอล ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนคุณเฟิร์สครับครองบอล สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โอกาสยิงไปสองครั้งแหละครับ
So that was the first half. We believe the
เอาละ ครับครึ่งหลังก็จะเป็นการแก้ของคุณเฟิร์สจากคลับ เอ็น จี ยู ครับมาดูกันว่าจะแก้รูปแบบรูปเกมได้ดีแค่ไหนจะตีไข่แตกได้หรือไม่ครับเดี๋ยวมารอรับชมกันพร้อมๆกัน เปลี่ยนกันเสร็จเรียบร้อยครับคู่นี้
Number twenty-five.
เอาละครับเริ่มครึ่งหลังครับ
Number ten.
คุณปอนเคลียร์บ้างจ่ายออกมาด้านซ้ายจอร์เดียบา ขนานออกมาที่โรมาริโอเก็บได้ลูกนี้วนออกมา จอร์เดียบา สุดเส้นหรือเปล่ากลับมาตั้งกันใหม่ครับแฟรงกี้เดยอง หน้ากรอบมีพื้นที่มีเวลาแล้วครับเจ้าคันเซโลลูกนี้ตวัดโอ้โหแม่นิ้วไวมากครับเพนี้มาต่อครับโยนครับโยกออกมาลูกนี้โดนดูลิเกอร์ครับแม่ทำลายจังหวะไปก่อนทำให้ยังไม่ได้จบ จะเป็นคุณเฟิร์สได้สวนแล้วครับ แกเรตเบล ตวัดลูกนี้ฉลับอาราโค ส่วนอยู่แดนกลางครับเป็นคุณปอนคันตนารวยเก็บมาได้ตอกส้นมาลุยโซเลสเอาละครับได้สร้างจังหวะไหลช่องออกมาลูกนี้ได้จิ้มมาแล้วก็ต้องเคลียร์ไปก่อนยังยังนับสามไม่ได้เกมไปกันต่อลูกนี้แล้วก็หลุดออกข้างไปครับ เป็นบอล สิบเก้านาฬิกาของคุณเฟิร์สมาลูกนี้ เป็นบอลทุ่มนะสิบเก้านาฬิกาเนี่ย จอเมนี่ ริคาโดกาก้าโดนปั๊มไปแล้วครับเอาครับเสียบอลกลางสนามแต่ลูกนี้ก็ยังแก้ได้สำเร็จครับลูดิเกอร์ จ่ายมาไม่ดีโรมาริโอสร้างจังหวะโยก fake shot มาหนึ่งล็อกมาหนึ่งแต่ดันสองไม่ผ่านคานาวาโล เบลลิงแฮมครับยังไม่เร่งไม่รีบจ่ายช่องออกมาโอ้โหจ่ายเสียไปเหมือนกันครับลูกนี้ แฟรงกี้เดยอง วนไหลขนานมาจะได้คอร์สโค้งๆเข้ามายังไม่ได้ขึ้นโมงแถวสองเอาละครับได้ stunning ติดบล็อกจังหวะนี้โอ้โหลั่นไปครับ แม่ กะจะซ้ำครับโยนครับแต่ว่าจับบอลลั่นไปทำให้บอลหลุดออกหลังไปครับตั้งแต่ขึ้นมา
The attendance for this match was seventy-one thousand eight hundred ninety-eight.
หกสิบ นาทีผ่านครับผู้บรรยายประกาศ เนี่ยเห็นในคลิปที่แล้วนะมีผมถามไปแล้วก็มีคนบอกมาให้นะครับว่าแปลว่าอะไรครับเขาบอกว่าพอหมดหกสิบนาทีเนี่ยผู้บรรยายจะประกาศทันทีนะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณมากๆครับผม วินิซิอุสจูเนียร์ จะตีไข่แตกได้หรือไม่ครับสำหรับคุณเฟิร์ส แกเรตเบล วนซ้ายลูกนี้จะมุดช่องแคบไปตรงนั้นแต่ว่ายากเกินไปครับ แฟรงกี้เดยอง โยนครับ งัดออกมาคันเซโลเบิ้ลกันสั้นๆเอาละครับสร้างจังหวะได้สวยลูกนี้วิ่งกันเป็นสามเหลี่ยมแล้วครับแฟรงกี้เดยองลูกนี้แดนกลางไหลช่องออกมาหลุยส์โซเลสเอาละครับมีพื้นที่มีเวลาไหลออกมาได้ยิงเรียบแล้วก็จังหวะสองซ้ำไม่เหลือเป็นสามประตูต่อศูนย์จากโยนครับครับโอ้โห ไปกันใหญ่แล้วครับเกมนี้ เดี๋ยวดูภาพช้าอีกครั้งครับ แฟรงกี้เดยองครับดึงจังหวะไหลช่องให้กับหลุยส์โซเลสพลิกหนึ่งจังหวะยิงแล้วก็ติดเซฟจังหวะสองเนี่ยโอ้โหบอลมาเข้าทางครับและเป็นโยนครับที่ซ้ำเข้าไป เดี๋ยวดูอีกครั้งครับผมภาพช้า replay จ่ายช่องออกมาครับมีช่องนั้นแล้วก็พลิกครับจังหวะแรกเนี่ยติดเซฟเนาะแต่ว่าโอ้โหโชคร้ายไปหน่อยครับทางด้านคุณเฟิร์สปัดไปเข้าทางโยนครับได้ซ้ำจ่อๆเข้าไปครับลูกนี้ เอาละครับเป็นสามประตูต่อศูนย์ครับเกมนี้เริ่มจะไปกันใหญ่แล้วครับคุณปอนออกนำ จะเป็นงานหนักถึงหนักมากของคุณเฟิร์สจากคลับ เอ็น จี ยู แล้วครับโอ้โห จะต้องแก้ชุดใหญ่ครับแบบนี้ มีฟิโก้ลงมาแล้วก็คูโบะด้วยครับลงมา จะกลับมาได้หรือไม่ครับลูกแรกเนี่ยต้องมาก่อนครับตีไข่แตก เอาครับกลับมาชมกันต่อแล้วครับ เป็นกำลังใจให้กับคุณเฟิร์สแล้วครับตอนนี้ก็อยากให้ตีไข่แตกให้ได้เนาะ ส่วนคุณปอนก็เล่นเต็มที่แน่นอนครับถึงจะนำ สามศูนย์ ก็ตาม
Kaká.
แกเรตเบล
Coming on the field,
คูเบอร์
number
เอาละครับจ่ายลอดวางขามาสวยแต่ลูกนี้โอ้โหแกเรตเบลจับบอลห่างเกินไปครับ ลูกนี้เป็น play ของคุณปอนอีกครั้งหนึ่งถึงบนก่อนซะด้วยครับเอโตจี้มาแล้วครับลูกนี้ fake shot ล็อกไปหลังหักแล้วก็ปั่นโค้งนิ่มๆแล้วก็เรียบ ลอย โอ้โห สี่ประตูต่อศูนย์ครับจากเอโต้ โชว์ท่าดีใจแบบว่า respect ด้วยนะครับเคารพครับไม่ดีใจ ยิงทีมเก่าแล้วครับแบบนี้ โอ้โห ดูว่า fake shot หลังหักไปเลยครับอันโตนิโอ รูดิเกอร์ โคตรนิ่งกับเพลงนี้ของคุณปอนคันโตน่าด้วย ดูว่าแม่แตะหนึ่งจังหวะแล้วก็ฉีกตัวประกบหายไปเลยครับ แล้วก็ไม่ยิงด้วยครับแม่ fake shot แล้วก็แปไปที่ตัวสองแบบนิ่มๆเข้าไปเลยครับลูกนี้ โอ้โห ไหลแล้วครับเกมนี้เป็นสี่ประตูต่อศูนย์ในช่วงท้ายเกม เจ็ดสิบสองนาทีผ่านครับ คุณเฟิร์สจะตีไข่แตกได้หรือไม่ครับทางด้านคนพากย์เนี่ยก็เอาใจช่วยเนาะ อยากให้ตีไข่แตกให้ได้แหละครับเอาละครับได้ double touch ลูกนี้ก็ยังติดบล็อกยังตีไข่แตกไม่ได้แม่ โอกาสเนี่ยถือว่ามีครับแต่ว่ายังนับหนึ่งไม่ได้แค่นั้นเท่านั้นเองครับสำหรับคุณเฟิร์ส เอ็น จี ยู แฟรงกี้เดยองเก็บได้ขนานออกมาเอโต้ลูกนี้ปล่อยบอลไหลไปเฉยแต่โอ้โหตามมาเล่นไม่ได้ครับ คันโตน่ารวยครับเป็นคานาวาโลครับโอ้โหคันโตน่ารวยเฉยครับแม่หลุดเลยครับคนภาค จะภาคว่าคานาวาโลไปออกคันโตน่ารวยครับ แฟรงกี้เดยองตวัดออกมาลูกนี้ชกออกมาก่อนแถวสองเก็บได้จะเป็นเกมสวนของคุณเฟิร์ส เอ็น จี ยู จะนับหนึ่งได้หรือเปล่าวินิซิอุสจูเนียร์ จ่ายออกมาเอ็มบัปเป้ตอกส้นออกมาลูกนี้โอ้โหลึกไปหน่อยครับ แต่คุณปอครับจ่ายเสียไปเหมือนกัน ฟิกโก้จ่ายมาไม่ดีครับ ยกออกมาจอร์เดียบา อุสมานเดมเบเล่ จ่ายช่องขนาดมาครับเอโต้มีความเร็วซะด้วยครับล็อกไปหนึ่งเอาละครับลูกนี้มีเพื่อนรอด้านในแต่เลือกจะยิงเองครับโอ้โห กะจะลักไก่เสาแรกเลยครับคุณปอนคันโตนารวย ดูครับเอโต้ครับมีความเร็วจัดครับ แม่ใจคอเนี่ยกะจะยัดเสาแรกเลยครับลูกนี้กะจะลักไก่นะแต่ว่ายังไม่ได้ครับ เป็นลูกเตะมุมครับของคุณปอนคันโตนารวย เลีโอเนลเมสซี่จะเล่นเข้ามาเปลี่ยนแล้วครับ เป็นเท้าขวาของอุสมานเดมเบเล่ฮะ วาดเข้ามาโค้งโค้งลูกนี้ชกออกมาก่อนจังหวะสองเคลียร์มาเอาละครับจังหวะสวนจากลูกเตะมุมนี่แหละครับได้หวังผลบอกเลยจ่ายออกมาลูกนี้แฟรงกี้เดยองแม่ยังอ่านได้ดี โอ้โห มาต่อฟิโก้ จ่ายเข้ามาใน สร้างจังหวะมาแล้วครับวินิซุสวนออกเข้าซ้ายแต่มาจ้าเอกับตูลาม คุณปอนมงชงออกมามาเข้าทางฝั่งคุณเฟิร์ส วินิซุสจูเนียร์ run and chip มาแล้วครับแกเรเบลมงชงเข้ามาลูกนี้จะ tap in ก็ยังไม่ได้อีกครับแม่
There will be three minutes added time.
ครับแล้ว ก็ทดสามนาทีครับในช่วงท้ายเกม แบบนี้ก็เป็นคุณปอนแล้วครับที่คว้าแชมป์ แต่คุณเฟิร์สจะตีไข่แตกได้หรือเปล่าก็ยังไม่ได้อีกครับโอ้โหแน่นไปหมดครับหลังห้าธนรกของคุณปอน บาเบเด จอมินี่คูโบ วินิซูสครับเพลย์สุดท้ายของคุณเฟิร์สไหลช่องมาสวย จะตีขาแตกได้หรือเปล่ามาที่วินิซูสลูกนี้ก็ยังไม่ได้จบแล้วก็หมดเวลาครับ สรุปว่า เก้าสิบ นาทีเป็นคุณปอนคันโตน่าลุยครับ โชว์ความยอดเยี่ยมชนะทางด้านคุณเฟิร์ส เอ็น จี ยู ไปได้ สี่ ประตูต่อศูนย์ครับในเกมนี้ โอกาสยิงในสิบครั้งได้มา สี่ ส่วนคุณเฟิร์สครับโอกาสยิง สี่ ครั้งยังไม่เป็นประตูครับโอเคครับยังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้ชนะด้วยนะครับ คุณปอนคันโตน่าลุยคว้าแชมป์สมัยที่ ห้า ของตัวเองไปครองได้สำเร็จแล้วครับ ส่วนคุณเฟิร์สได้รองแชมป์ไปถือว่าสู้ได้เต็มที่แล้วนะครับผมไว้มาลุยกันใหม่นะครับ โอเคครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube ดี บี eFootball เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วย วันนี้ ดี บี ขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ